หาหมอ
อ๋อ ไม่ได้เตะกันลั่นเลยสะดุดตาเข้าอ่ะตอนนี้นะครับทำงานกันนะฮะ
ใช่ครับผมเอาพูดถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่าเพลงนี้ถ่ายทำไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ได้เอ่อแฟนๆกิตติมศักดิ์
ครับผม
ครับ
เป็นรุ่นใหญ่มาก
แถวแถวเนี้ยเหรอครับ
เป็นดารา แถวนี้ฮะ
นี่แหละแถวเนี้ยฮะ
มีแต่รุ่นใหญ่อายุเกินสามสิบ
โอ้โห
คือแฟนเพลง Paradox จะพิเศษกว่าแฟนเพลงคนอื่น
ครับ คืออยู่นาน
คือแก่กว่าคนอื่น แก่กว่าคนอื่น วันนั้นก็ขนขบวนมาเลยฮะนั่งรถสิบล้อมาแล้วก็มา
ครับ เอ้ย
มามาร่วมมามาถ่ายมิวสิกวิดีโอ
นี่มีภาพไปดูด้วยนะฮะ
อ๋อนี่ คือ
นะฮะ
คือเซตบรรยากาศแบบว่าเป็น live show อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วก็
อ๋อ
ได้แฟนๆเนี่ยแหละครับมามาช่วยเป็นหน้าม้าตะโกนโห่ร้อง
อ๋อ
แล้วก็เต้นสนุกแล้วก็อยากจะมีกิจกรรมซึ่งเชื่อมสัมพันธ์
ครับ
คนที่มาสนใจวง Paradox ก็จะได้มาเล่นใน เอ็ม วี เราด้วย
ก็เหมือนได้มา meet and greet กันในวันนั้นด้วยแล้วก็ได้ถ่าย
ครับ ใช่ฮะ
เอ็ม วี ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะใครไปมาบ้าง โอ้ไม่มีใครไปเลย ตายแล้วไหนใครไปบ้างยกมือหน่อยโอ้เกือบหมดนี่นะครับเหลือแค่น้องๆที่ติดเรียนนิดนึงนะฮะอาจจะมาไม่ได้
เออก็หลายคนอยู่ ได้ เออ
โอ้ไปกันเยอะเลยทีเดียว
พาราดอกเนี่ยเป็นวงที่น่าทึ่ง